จากปากพี่เอศุภชัย อดีตคู่รักอั้มและไฮโซพก มีลุ้นรีเทิร์นไหม เป็นอดีตคู่รักที่หลายคนเสียดายหลังเลิกรากันไป ระหว่างซุปตาสาวเบอร์ต้น อั้มพัชราภาไชยเชื้อ และไฮโซพกประธานวง ซึ่งทั้งคู่นั้นหวนกลับมาเจอกันในงานแต่งของเมย์และไฮโซบิ๊ก จนหลายคนจับตามองปฏิกิริยา และลุ้นว่าจะมีรีเทิร์นหรือไม่อย่างไร ล่าสุดค่ะพี่เอศุภชัยได้เปิดใจบอกว่าแซวเล่นกันไปเรื่อยแบบเอ็นดู พี่พกกับอ้ำไม่ได้เจอกันนานแล้ว พอเขาเจอกันพี่เอก็เลยแซว เพราะคิดว่าสุดท้ายเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ความรักมีให้กันกับทุกฝ่ายได้เลย ต้องนึกถึงเรื่องราวดีๆที่ผ่านมา ไม่ต้องนึกถึงเรื่องราวไม่สบายใจ เดินต่อไปข้างหน้าดีกว่าค่ะ ทั้งคู่เขาก็คุยกันที่โต๊ะ พี่เอก็นั่งที่โต๊ะเพื่อนเจ้าสาว คือเราต้องทำกิจกรรมร่วมกันก็ต้องเจอกันอยู่แล้ว หลายคนที่ยังลุ้นพี่พกและพี่อ้ำ พี่เอแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้ใครในโลกนี้ไม่รักกัน อยากให้รักกันแบบไหนก็ได้ แบบพี่น้อง แบบเพื่อน แบบทำธุรกิจด้วยกันก็ได้ พี่เออยากได้แค่นั้นพอ ไม่อยากให้รู้สึกว่าคนนั้นไปงาน คนนี้ไปงาน ฉันไม่ไปดีกว่า พี่เอคิดว่ามันไม่มีความสุข พี่เอก็เลยอยากให้ทุกคนรักกัน เพราะเวลาเห็นคนรักกันแบบไหนก็แล้วแต่ ความสุขมันอยู่ที่ใจเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ